พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อประทับอยู่ในพระนครสาวัตถีตรัสพระธรรมเทศนานี้ มีคำเริ่มต้นว่าอกิลาสุโนดังนี้ ถามว่าทรงปรารภใคร ตอบว่าทรงปรารภภิกษุผู้สละความเพียรรูปหนึ่ง ดังได้สดับมา เมื่อพระตถาคตประทับอยู่ในนครสาวัตถี มีกุลบุตรชาวเมืองสาวัตถีคนหนึ่ง ไปพระเชตวันวิหาร สดับพระธรรมเทศนาในสำนักของพระศาสดา มีจิตเลื่อมใส เห็นโทษในกามและอานิสงส์ในการออกจากกาม จึงบวชอุปสมบทได้ห้าพรรษา เรียนได้มาติกาสองบทศึกษาการประพฤติวิปัสสนา รับพระกรรมฐานที่จิตของตนชอบ พระภิกษุรูปนั้นเข้าไปยังป่าแห่งหนึ่ง จำพรรษา พยายามอยู่ตลอดไตรมาส ไม่อาจทำสักว่าโอภาสหรือนิมิตให้เกิดขึ้น ลำดับนั้น ภิกษุนั้นได้มีความคิดดังนี้ว่า พระศาสดาตรัสบุคคลสี่จำพวก ในบุคคลสี่จำพวกนั้น เราคงจะเป็นปทปรมะ เราเห็นจะไม่มีมรรคหรือผลในอัตภาพนี้ เราจักกระทำอะไรด้วยการอยู่ป่า เราจักไปยังสำนักของพระศาสดา แลดูพระรูปของพระพุทธเจ้า อันถึงความงามแห่งพระรูปอย่างยิ่ง